ครับ สวัสดีครับวันนี้พามาชมที่ดินติดแม่น้ำ น้ำตกเกาะอีดกฮะอันนี้ก็คืออยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกฮะอันนี้เนื้อที่
เบอร์เพิ่นไปด้วย
12 ไร่ฮะ12 ไร่ อันนี้เจ้าของเปิดมาที่3,500,000ต่อไร่นะพี่ติดถนน4เลนนะพี่ติดถนน4เลนอันนี้ ด้านหลังติดคลองน้ำลำธารมาจากเกาะอีดกนี่ฮะแม่น้ำมันเหมือนแม่น้ำอะเนาะ <laughs> สวยงามวิวเขาวันนี้มาถ่าย7 โมงเช้าจะย้อนแสงหน่อยนึง ย้อนแสงหน่อยนึงเนี่ยไม่หน่อยแล้วเนี่ยนี่ตะวันนี่ ตะวันส่องแสง นี่ฮะ อันนี้ก็ หลังติดแม่น้ำเลยกว้าง90 เมตรนะฮะด้านหน้าติดลาดยาง4เลน กว้าง100 เมตรฮะนี่ให้ชม ด้านหลังแป้งก่อนนี่เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลยนี่ สวยไหม สวยไหม นี่เป็นไงเป็นไงล่ะ3.5 ล้านต่อไร่12 ไร่ สวยงามนี่ชมก่อน ที่ถมแล้วไม่ต้องถมเลยที่ถมแล้วไม่ต้องถมเลยนั่น ด้านหน้าที่ติดลาดยางนี่กว้าง100 เมตรเลยโหสวยงามด้านหลังกว้าง8เอ้ยไม่ใช่90ประมาณ90นะเกือบ100เหมือนกัน สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆมันจะออกจากตุลัดแล้วนะเนี่ย ด้านหลังนี่เป็นไงวิวโหอากาศ นี่หมอกลง นี่วิว ทิวทัศน์ สวยงาม เดี๋ยวจะไป ถ่ายด้านหน้าอีกทีเนาะ อันนี้ให้ชมก่อน นี่ให้ชมก่อน ชมด้านหลังก่อน ไปเดี๋ยวเราขึ้นด้านบน นี่ สวยงาม ท่านใดสนใจฮะ ติดต่อครับ เบอร์โทรก็ 092-380-4583 5เนี่ยด้านบนก็จะเป็น ปลาแบบนี้นะ ด้านหลัง แปลง นี่มันจะเป็นแบบนี้ ที่ถมแล้วนะพี่ สวยนะด้านหน้าติดสี่เลนเลย ลาดยางสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอย ลาดยางสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอย ที่ดินถมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นไอ้นั่น อะไรอ่ะ ต้นไม้เนาะ
ต้นไม้ไหน แปลงไหน อ๋อที่เป็นไร่ที่คลองอ่ะเดี๋ยว
สวย
พี่
เนี่ย
เองมีโฉนดไหมเดี๋ยวพี่จะไป รีวิวแป๊บหนึ่งเพราะพี่รู้ทางลงแล้ว
พื้นที่นี่สวยมากเลยต้นไม้เยอะอยู่นะ
มันเท่าไหร่
เต็มพื้นที่
แปลงนั้นอ่ะ
ต้นไม้ก็จะขึ้นเอง เนี่ยฮะ สวยงามจริงๆ เดี๋ยว เดินชมด้านหลังก่อน เดี๋ยวด้านหน้าไป เดี๋ยวด้านหน้าไปชม เดี๋ยวจะตัดภาพ ไปด้านหน้านะสี่เลน อันนี้ให้ชมด้านหลังติด คลองน้ำลำธารเฮ้ยคลองน้ำ แม่น้ำสวยนะพี่ แล้ววิวภูเขานะ วิวภูเขา เฮ้อ วิวภูเขาสวยๆ นี่ข้างหลังอันนี้ชมพื้นที่ด้านหลัง ยาวๆฮะ ไม่มีแล้วฮะ ที่ถมแล้วราคาไร่ละ 3,500,000 ติดเส้นบ้านนาแก่งคอยนี่ ไม่มีแล้วนะมีแปลงนี้แปลงเดียว หลังติดน้ำ ด้านหน้าติดถนนสี่เลน นี่ฮะ นี่อันนี้ย้อนแสงหน่อยนะพี่ ย้อนแสงหน่อยวิวภูเขาอะวิวเขาใหญ่นะ ด้านหลังแปลงนี่ แม่ถ้าเกิดมาถ่ายสักบ่าย 4 โมงเย็นเนี้ยจะสวยนะ ตะวันจะส่องเข้าเขาพอดี โน่นวิวเขา ติดแม่น้ำอ่ะพอดูได้เนาะ พอดูได้ นะฮะ น้ำกว้างมาก นี่สวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขอตัดภาพไปที่ ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวให้ชมก่อน 12 ไร่ ไร่ละ 3,500,000 ที่ถมแล้วพี่ที่ถมแล้ว <coughs> สวยงาม นี่ในพื้นที่ มันก็จะเป็นเงานะเงาผมเลยนะ <laughs> ปั๊บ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  อันนี้อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับผม ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก สนใจก็ติดต่อฮะ แปลงนี้น่าสนใจมาก ดีมากเลยพี่ผมดูในสายตาแล้วดีมากถมแล้วด้วย หน้ากว้างติดลำธารใน90ด้านหน้าติดลาดยาง4 เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือ3 ตอง 2 100 เมตรสวยๆนะพี่โห สวยงาม วันนี้เรามากับเครื่องดื่มฮะ
เครื่องดื่มของ เฮียฉลองภักดีวิจิตรครับผมท่านมอบให้มา
อันนี้ ลุงขอมมากับ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ฉลองภักดีวิจิตร
<laughs>
ผมขอมเขาเพิ่มนะครับ
ครับ ฮะแล้วก็
อย่าลืมนะครับติดต่อ แล้วก็
ยาหอมตาโบแดง
ยาหอมตราโบแดง
หาซื้อได้
หาซื้อได้ทั่วไปแต่ตอนนี้ขอมอดฉลองอยู่เนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ฉลองเลยโอ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าของแปลงเนาะ
เค จ้าจ้า
นี่วิวเขาเป็นไงโหสวยนะพี่
สวยกันยังว่าอยู่
นี่เขาใหญ่เป็นไง
ใคร
มาด้านนี้ก็ มาด้านนี้ก็จะสวยบ้าง
นะ
มาด้านนี้ก็จะสวย สุดยอด
สุดยอดครับ
อันนี้อยู่ที่
ตำบลเขาเพิ่มครับ
โอ้
น้ำไม่แห้งทำเรือข้ามฟากคลองได้สวยงามสะอาดแล้วดีมากเลย
ดีมากเลย
โอ้โหทำยังไงจะขายได้สักทีแปลงนี้พ่อคุณทุนหัว
สวยมากสวยมากขายได้ขายได้ดูแล้วไม่แพงไม่แพงผมเห็นแล้วว่าโหละ5
ขอให้ท่านทรงเมตตา
ล้านกว่าที่ยังไม่ถมเลย อันนี้ถมแล้วอ่ะ
นั่น
เออเฮ้ยสวยมากอันนี้สนใจก็ได้แล้วนะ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  นะดูที่ได้ทุกวัน <laughs> เนาะ
มาอยู่ที่
ทุกวันแต่วันเสาร์อาทิตย์ไม่บ่ว่างเด้
ว่าไงจ๋า
บ่ว่าง บ่ว่าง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 
แม่ปูน
อ้าวอันนี้มาเดี๋ยวไปด้านหน้าเนาะพี่ลูกพี่ครับผม เนี่ยด้านหน้าติดลาดยางสี่เลนแบบนี้เลยนี่จากนี่ไปนู่นเลย100 เมตรเฮ้ยตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก สนใจครับติดต่อ 092-380-4583 ครับอีกครั้งครับ 092-380-4583 ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ